เรื่องราวมันเริ่มต้นที่ทะเลทรายอันแห้งแล้ง วันสิ้นโลก มนุษย์ได้หายไปจากโลกหมด เนื่องจากว่าติดเชื้อกลายเป็นซอมบี้ แต่ก็มีคาวบอยนายหนึ่งที่ออกตามหาเหล่าผู้รอดชีวิตในดินแดนแห้งแล้ง เขามีนามว่าผู้พันมุฮาฮาโอ้รถไฟคันนี้เก่าจังวะ สภาพดีสภาพดีสภาพดีเฮ้ย คุณเป็นใครเนี่ย
อ้าวคุณเป็นใครครับเนี่ย
อ้าวท่านเป็นคาวบอยหลงถิ่นมาหรือเปล่า
เป็นคนเฝ้ารถไฟครับ
ท่านสนใจจะเดินทางไปกับผมไหม
ใช่ข้าข้าสนใจนะท่าน
โอเคงั้นท่านรออยู่ตรงนี้นะข้าจะไปรวมคนมาเพิ่ม
โอเคครับท่าน
โอ้ท่านท่านคาวบอยก๊อตโชคท่านมีนามว่าอย่างไรหรือ
ข้ามีนามว่าโชคนะ
โหลใครขับวะ
ข้ามีนามว่าโชคนะ
อืมทำไมชื่อท่านไม่เหมือนคาวบอยเลยชื่อท่านเหมือนหมานะสมัยนี้ยังมีคนตั้งชื่อว่าโชคอีกหรือท่านสนใจจะขึ้นขบวนรถไฟกับข้าไหมข้ามีเออสหายคนนั้นชื่อดนอยู่น่ะ
ท่านจะไปไหนรึ
ท่านยังไม่รู้ข่าวหรือไงว่าโลกใบนี้มันติดเชื้อซอมบี้เราจะต้องออกไปตามหาดินแดนผู้ที่ไม่ติดเชื้ออ้ายเอาละข้าคิดว่าข้าต้องหาสหายเพิ่มและบ้านหลังนี้คงจะเป็นบ้านของ sheriff นักแม่นปืนสินะแสดงว่าจะต้องมีบุคคลที่ข้าคาดหวังได้อย่างแน่นอนโอ้ท่านซีลอต
ว่าไง
ท่านมีนามว่าอะไรหรือซีลอตนี่น่าจะเป็นฉายาของท่านนะ
ใช่แล้วข้ามีนามว่าเอก
ผมอยากได้ปืนสักกระบอกผมไม่ชอบปืนกระบอกเล็กท่านคนไหนพอจะมีตังค์ซื้อกระสุนให้ข้าไหม
ไม่มีเลยท่าน
ไม่ไม่น่ามีนะท่าน
ไม่มี
มันจะงกอะไรกันนักหนาวะอยากได้ปืนพี่อยากได้ปืนกระบอกใหญ่กระบอกเล็กมันจะยิงใครตายวะพี่ซื้อกระปืนปืนกระบอกใหญ่นะ
พี่เลยพี่
อ่ะลูกกระสุนอ่ะ
เออแล้วกระสุนล่ะท่าน
นี่ไงมันมีหกนัดปะและเรานั้นก็เริ่มออกเดินทางได้โดยที่ผมจะไล่รายชื่อลูกสมุนคาวบอยของผมในวันนี้ให้ฟังมีคาวบอยดนจุดเด่นไม่มี taste ดีไปวันๆคาวบอยคนที่สองของเราคาวบอยบักเอกคนนี้หวังพึ่งได้ยิงค่อนข้างแม่นคนที่สามคาวบอยโชคคนนี้หิวของช่างเป็นทีมที่ perfect จริงๆนำโดยผู้พันมูฮาฮาหลังจากที่เรานั้นฟาร์มบ้านหลังแรกในชีวิตของพวกเราไปนะครับก็ทำการปล้นของแล้วก็เก็บซอมบี้เพื่อไปเป็นเชื้อเพลิงในการขับรถไฟเว้ยซึ่งรถไฟคันนี้จะต้องมีเชื้อเพลิงมาเติมอยู่ตลอดเพิ่งออกมาจากฐานพวกผมเนี่ยก็เจอดีเลยนะแล้วก็ปืนที่ซื้อมาเนี่ยก็ได้ใช้ทันทีเลยเว้ยแต่จริงๆผมแอบยิงเล่นไปสองนัดแล้วตอนนี้กระสุนมีอยู่อย่างจำกัดและพวกผมก็ออกเดินทางไปเรื่อยๆจนฟ้าเนี่ยค่ำมืดอีกหนึ่งครั้งพวกผมก็มาเจอกับศัตรูกลุ่มแรกที่พวกผมนั้นจะได้เจอ
ว่านี่ไงบ้าน
อุ้ยหมาป่าตัวอะไรใหญ่อะ
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะเราจะจอดจริงดิโชคโชค
โลเอ้ย เอ้ยเอ้ย
วิ่ง
ครับครับครับ
ไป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 
ครับตัวอะไรวะน่ะ
อะไรวะน่ะ
หมาป่าเหรอ
มนุษย์หมาป่า
วันช็อตเปล่าวะ
อุ้ยรอวันหอน
เฮ้ยเบรกเบรกทดสอบ damage กับโชคเบรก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 ทดสอบ damage มานี่มานี่
อุ้ยอ๋อ
เฮ้ย
มาเร็วมาเร็ว
มองซ้ายขวาดีๆนะทุกคนมองซ้ายมองขวาฟังผมพวกคุณมีสี่ตาแบ่งกันดีๆผมจะมองข้างหลัง
ได้ครับได้ได้ได้ครับ อุ้ยมันมันมาอีกแล้วนั่น
ขอมคมขอมคม
เฮ้ยท่านท่านท่านไม่
เฮ้ยตันเฮ้ย
โอ้โห
ไหว
ขับก่อนขับก่อน
ท่านท่านท่าน
เฮ้ย
ด่วน
เฮ้ย
ด่วน
โอ้ยไม่เอาเลย
โอ้โหไปไป
อุ้ยไม่เข้า
ไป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 
ไปไป เฮ้ยเชื้อเพลิงจะหมดท่านเชื้อเพลิง
นี่น้ำมันจะหมด
เฮ้ยเอาซอมบี้ไปเติมเอาซอมบี้ไปเติม
จะหมดท่าน เอาซอมบี้
ซอมบี้เติมดิท่าน
จอดรถก่อนได้ไหมจอดจอดก่อนได้ไหมจอดก่อนจอด
ไม่กลัวตะโกนหล่นอ่ะ
จอดก่อนจอดก่อนจอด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 
บรรยากาศมันวังเวง กระสุนฉันเหลือแค่สามนัดเฮ้ยไอตัวนั้นซอมบี้หรือกระบองเพชรวะ
แต่บองเพชรพี่
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่กระบองเพชรมันไม่ใช่กระบองเพชรโอ้ย
เชื้อเพลิงจะหมดแล้วท่าน
ฉันจ้างนายมานะ sheriff เอก
เจอเจอลีฟไหนไม่มีปืน
มีซอมบี้
<laughs> ทำไมแกบอกฉันว่ามันคือกระบองเพชรฉันเกือบวิ่งลงไปดูแล้ว โอ้โหมันมารัวๆเลย โอ้ my god
ฮัลโหลท่านน้ำน้ำมันจะหมดแล้วท่าน
<laughs> เรามาถึงกี่เมตรแล้วเราต้องไปดูเรามาถึงกี่เมตรแล้ววะหกพันเจ็ดร้อยโอเค
อุ้ย
อุ้ยข้างหน้าข้างหน้ามีหมู่บ้านนั่น
เอาไงอะ
มันจะเช้าให้ปะ
ไปจอดดิ
ไปฟาร์มก่อนไหมท่าน
จอดเทียบท่าเอ้ยหมาหมาป่ามันไล่เราเราจะไปจริงเหรอคุณโดนเอ็กคุณขึ้นมา
เฮ้ยมันเกิด
เฮ้ย
ไอ้นน
มันเกิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นน นนไปนนนนนนนอย่าทำน้องผมอย่าทำน้องผมกระสุนจะหมดแล้วกระสุนจะหมดแล้วควัน
ลูกซองเฮียหมดแล้วเฮีย
เฮ้ยท่านท่านจะเช้าแล้วท่านเอาไง
เอาไง
เอาไงเราจะแวะเมืองนี้ไหมพลังงานเราหมดแล้ว
ตีห้า
เหลือสองขีดเชื้อเพลิง
เราไม่เหลือแล้วเราเราต้อง
เราไม่เหลืออะไรแล้วถ้าเราไม่มีเอาอะไรมาเผาเป็นพลังงานเนี่ย รถไฟเราก็ไปได้แค่นี้ โอ้
เฮ้ย
หมาป่าตายแล้ว
มนุษย์หมาป่ายังมาอยู่เลย
ลุมหน่อยปะลุมหน่อยปะสักสัก
มนุษย์หมาป่า
เนาะ
อยู่ข้างบนอย่าลงไป
ลุมไหมท่าน
เอาซากศพไอ้มนุษย์หมาป่านี่มา ประดับไว้ข้างบนรถไฟเรา
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้
เผื่อมีพวกมันมาตามล่าเราจะได้รู้ว่าพวกเรานั้นเคยจัดการมันมาได้แล้วเราจะต้องไปปล้นหมู่บ้านนี้เพื่อหาของละหาตังค์คนในหมู่บ้านนี้น่าสงสารจริงกลายเป็นซอมบี้กันหมดละฟาร์มได้เวลาฟาร์ม
ผมว่าเราต้องช่วยกันตีนะครับ
โอ้โห
โหท่าน
ดูดูโอ้มันลากไปกี่ตัวน่ะ
ซอยแน่ซอยแน่ ช่วยด้วย
ผมว่าเราจะตายกันหมดนะท่าน
อุ้ย
มีคนตายหนึ่งท่าน
โอ้ยใครตายอ่ะ
ข้าตายแล้วท่าน
อุ้ยตายหมดเลย
ท่านข้าตายท่าน
ช่วยกันด้วย sheriff เอก sheriff เอก
ฮัลโหลท่านข้าตาย
ชุบ
มันยังไม่ตายเลย
มีใครซื้อยามาเยอะไหม
คุณกระโชก
ซื้อมาสองอัน
ไอ้เนี่ยโดนมีสองหนึ่งอันเนี่ยเออโอเคช่วยก่อน
เฮ้ยยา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 
ชูผมท่าน
ดูหน่อย
เออมันถือยาไงวะชุบชีวิตใหม่โอเคมันจะชุบ หมาโชคขึ้นมาปึ้ง
มันควรลากมาทีละตัว
ทีละตัวนะท่าน
ใช่
ท่านผู้พันอะ
<laughs> ว่าแล้ว อะไรพี่ก็ตั้งใจจะลากตัวเดียวเหรอมันตามมาเยอะโอ้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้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 ยโอ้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 ย
โอ้ยพวกมันจะตาย โอ้โอ้ ปนของเท่าที่เราจะทำได้
โหลท่านโหลท่าน
ครับครับ
ท่านท่าน
โหลดอ่ะ
ผมเลือดแดงแล้วท่านโหลท่านผมตาย
อุ้ยอุ้ย help help Help
เชื่อไม่ได้ท่านเชื่อไม่ได้
อะไรอ่ะ
Help me bandage เราหมดยังถ้า bandage หมดเราถอยแล้วนะไม่เอาแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วท่านไป
หมด โอเคพอละพอละ
ต่อเอ้ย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 
ดนดนดน
เอาแค่นี้แหละ
อะ
เอาข้าขึ้นรถไฟ
ฮัลโหลท่าน
เบนเทนหมดแล้ว
ลากข้าขึ้นรถไฟ
ขอเป็นผู้พันแทนขอเป็นผู้พันแล้วกันนะ
อะไรผู้พันกลับมาแล้วครับอะไรคุณปล้นศพผมเหรอ
อะไรครับ
ไอ้โดนเอาปืนมา <laughs> พี่ตายเอาปืนมายังมาเป็นผู้พันแทนอะไรพี่ผู้พันในขณะที่ผมนั้นกำลังอยู่ที่รถไฟก็ได้ยินเสียงคาวบอยเอกกับคาวบอยโชคพูดถึงรหัสผ่านอะไรสักอย่างซึ่งพวกผมก็ได้ทำการตรวจสอบดูพบว่าเป็นรหัสผ่านตู้เซฟธนาคารเฮ้ยข้าว่ามันอาจจะมีอะไรอยู่ข้างหลังนี้มันอาจจะอันตรายทุกคนไปรอที่รถไฟอย่ามาใกล้ข้าอย่าไปใกล้ข้าไปไปไปรถไฟไปอย่ามาใกล้ข้า
ถ้าไม่ใช่นะ เออครับ
ข้าว่ามันอาจจะมีระเบิดรออยู่ข้างหลังหรือไม่กองทัพซอมบี้ ข้าเป็นห่วงเจ้า เฮ้ยช่วยดิเฮ้ย เฮ้ยไอ้ตีวะพี่นึกว่านั้นเป็นเงินน่ะมันเขียนแขนซอมบี้หนึ่งห้า
ไหน โอ้ผู้ป่วยโหลครับ
อย่าไปลากมา
หนึ่งห้าสามสองสี่
ท่านผู้พันด่วนเลยครับด่วนด่วนด่วนใช่ท่าน
เฮ้ยมันมาเต็มเลยมันมาเต็มเลยไอ้ดนอย่าลากมาไอ้ดนลากมาทำไม
หนึ่งห้า หนึ่ง เอ่อห้า
โหลท่านหลังเข้าท่าน
reset ยังไง reset ยังไง
โอ้โห
ข้าตายแล้วท่านเอ้ย
โหลท่าน
หนึ่ง หนึ่ง ห้าอุ้ย
โคตรมืด
มืดมันมืดข้าไม่เห็นป้ายหนึ่งห้าสามสองสี่ห้า
โคตรมืด
สาม
โดนเก็บอาวุธ
โหลแวววู
สอง
ให้พี่หน่อย
หมาป่าจะมาท่านด่วนเลย
เก็บอาวุธให้พี่หน่อยโดน
ช่างงั้นข้าหิวสมบัติ
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้
เก็บอะไรนะ
อุ้ย
อาวุธอาวุธ
ทองคำทองคำ
ตอนน่ะ
ทองคำเต็มตู้เลย
โหลท่านเพื่อนไม่ทีมเราตายหมดแล้วนะท่านจะตายหมดแล้วท่านโหลโหลท่าน
ไปไปไปได้ทองแล้วไปไป
โหลตายหมดคันแล้วท่านด่วนเลย
เอาเหลือใครบ้างข้าไม่มีขวานข้าลืมบอก
ไม่น่าเหลือแล้วท่านโอเคท่าน
ข้าไม่มีขวานโอ้
โอ้โหลท่าน
ข้ามีทองคำซอมบี้จะเอาทองคำไปกี่แท่งบอกข้ามาจะทำอะไรข้า โอ้กดเกิดทั้งทีมกันนะใจเย็นใจเย็น
แล้วถ้าเกิดเราโดนซอมบี้รุมอะของไม่มีอะ
มามากดเกิดทุกคนแล้วเกิดทุกคนเกิดทุกคน
นั่นไม่มีขวานไม่มีขวาน
มันไม่มีอาวุธท่าน
ข้าจะขับเอง ไป
ขับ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 เอ้ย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 
ไปไหนท่าน ไปไหนท่านไปไหน
เฮ้ยพี่เฮียมตกรถ
เอ้ยท่านท่านท่าน
โอ้
ไม่มีใคร
โอ้ข้าเสียสองร้อย Robux แล้ว รถไฟ สองร้อย Robux สองร้อย Robux ฉันไม่ออก
โหลท่านคืออะไรนี่
นับว่าเป็นเรื่องน่าเศร้ายิ่งนักผมต้องขอยอมรับตามตรงในนามผู้พันมัวห้าว่าผมนั้นหิวของหิวทองคำจนเพื่อนตายและเป็นการเสียสองร้อย Robux ที่กากที่สุดในโลกเลยถามว่าคาวบอยทั้งสามยังนับถือผมอยู่ไหมและยกย่องให้ผมเป็นผู้นำอยู่ไหมก็ต้องบอกว่าพวกเขาไม่มีทางเลือกครับเพราะทั้งโลกนี้กลายเป็นซอมบี้ไปหมดแล้วเหลือแค่ผมคนเดียวผู้พันมูฮ่าฮ่าข้าขอถามว่ายังไว้ใจข้าอยู่หรือไม่ครั้งนั้นข้าอาจจะหิวทองคำไปหน่อยจนปล่อยให้พวกท่านตาย
ไม่ไม่หน่อยนะไม่หน่อยไม่หน่อยนะ
ไอ้ดน
ว่าครับท่าน
ยังไว้ใจพี่ไหม
ข้ายังไว้ใจท่านอยู่
โอเค ไปเราเดินทางกันเลย
ไว้ใจจริงเหรอโดนถามจริง
ไม่
อย่ารับหลังข้าได้ยิน
ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่
ท่านเลยบ้านแล้วนะ
ต่อต่อเออโหลท่าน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 
รถไฟเบรกไงวะ
กดเอสมั้งท่าน
นั่น บู ฮัลโหลครับมีคนกวนตีนนั่น จัดการเลยไหมครับให้ผมจัดการเลยไหมครับ
ข้าไม่ชอบไอ้คาวบอยโชคเลยชื่อมันเหมือนหมาข้าไม่ชอบนอกจากคาวบอยโชคแล้วก็มีแค่โชครถแห่แหละที่ข้ารู้จักนอกนั้นข้ารู้จักแค่โชคคือหมาในชีวิตข้าเฮ้ยมีบ้านมีบ้านมีบ้านอันนี้บ้านน่าจะเป็นร้านค้าบ้านมีป้ายข้างหน้าบ้านด้วยเนี่ย
มีซอมบี้อะ บ้านบ้านบ้าน
ไปครับ
รอรอดูตังมันยื่นออกมา
โอ
นี่ไงมีตัง้ไงไหมมีตัง
ยตังยื่นอุ้ยปืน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 ของข้าของข้าของข้า
อุ้ยปืนเฮ้ยปืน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  อะไรครับ
โอ้โห
ของข้าของข้าของข้า
เฮ้ยข้าเก็บได้ ไปแล้วข้าเก็บได้ครับโหท่านข้าเก็บได้
ข้างหน้าเรารู้สึกจะเป็นเหมือน safe zone ไหมหรือหมู่บ้านใหญ่วะที่เราเคยตายงั้นเราเบรกเบรกก่อนเรารู้แล้วว่าหลังไหนมีของมีคุณค่าเอาหลังใหญ่ๆก่อนเลยเนี่ยตรงเนี้ยเบรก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 อย่าไปใกล้ซอมบี้เยอะโอ้ย
ค่อยๆรอดเถอะโอ้โห
ว่ามันมืดนะท่านเอาไง
อ้าว
เอาไง
เอาไง
มีมีมี bandage ป่ะคนละอันอะ
มี
มีอยู่
ไม่มีเฮ้ยหมาป่าหรือเปล่านี่
หมาหอนแล้ว
นี่คืนสีแดงนี่ใช่ไหม
เอออุ้ยซอมบี้วิ่งอย่างเร็ว
คือสิ
ไปข้าว่า
ถ้าเป็น
นี่
ข้าว่ากลับไหมท่าน
เอาของนิดหน่อย ของเราก็เยอะแล้วนะแต่ข้าอยากเห็นว่าข้างในโบสถ์มีอะไรมันเหมือน
มันมาแล้วนะท่านแวมไพร์น่ะ
มันเหมือนมีอะไรสักอย่างสีทองเว้ยข้าเห็นทองคำไม่ได้ เฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้นรถไฟขึ้นรถไฟถอยถอย
โอ้ท่านด่วนเลยท่าน
ถอยถอยถอยก่อนถอยก่อน
ถอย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 
เฮ้ยเนื่องจากว่าพวกผมนั้นยังอ่อนอยู่พวกผมก็เลยตัดสินใจว่าจะถอยเพื่อเข้าไปในเมืองหลักเมือง safe zone ซึ่งในเมือง safe zone เนี่ยก็จะเจอทุกๆ หมื่น เมตรนะครับแล้วก็จะมีเอ่อของให้เรานั้นเอาไปขายแล้วก็สามารถซื้อของได้มีร้านค้าต่างๆสุ่มขึ้นมาแต่ตามสไตล์ทีมผมครับก็อย่างนั้นครับแอบเอาของไปขายของใครหล่นนิดๆหน่อยๆมันเก็บเข้าตัวหมดครับตีผมสุดยอดผมเผลอแป๊บเดียวผมเพิ่งเอาของไปขายแค่ชิ้นเดียวอ่ะผมเอาแวมไพร์ไปขายกลับมาอีกทีนึงรถไฟผมโล่งเหมือนเพิ่งเริ่มเล่นอ่ะของหายหมดเลยไม่เอาไปขายทิ้งเกลี้ยงเลยโอ้โหของหมดรถไฟแล้ว ข้าเพิ่งเอาแวมไพร์ไปขายตัวเดียว โอ้ยค่าจ้างมาคุ้มกัน
อ่าท่านเอกท่านรวยจังเลยอ่ะ
โหดูฟังท่านเอก้
โอ ยดูตังค์ก่อนใครมันรวยสุดว่าอู้ฟู่
โอ้ได้ทีละห้าบาทสิบบาท
โอ้ขอตังค์สิบบาทหน่อยท่านขอสิบบาทท่านขอสิบบาท
ข้าว่าข้าจะไปขโมยป้อมปืนมาขายน่ะ
อย่าท่านป้อมปืนร้อยกว่าบาทนะท่าน
ป้อมปืนรัฐบาล
ขอ
ขายไม่ได้วะ
เฮ้ยขโมยสัวสัว
ไหนไหนไหนเราเก่งแล้วนะเว้ย
เอาไหมท่าน
เออซ้าย
ข้า
ไหน
มือสองตัวสองตัวสองตัว
มีปืนเรามีปืน
นั่นนะเราจะปล้นม้ามันเล่นอย่างไกลๆเนี่ยมันโดนปะวะ
เออ
เอาไปล่อมา
โดนปะ
โหลท่านขับรถไปอีกหน่อยได้ไหมท่าน
โนโนโน
โชคไปล่อคาวบอยมาอยากขี่ม้าไหม อุ้ยม้าหอน
เฮ้ยหมาป่า
อุ้ย
เงิน
ไปรอดคาวบอยมา
กดกด
<laughs> ข้าจ้างเจ้ามา
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยท่าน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 
มีซอมบี้ซอมบี้เขียว
ใครวะเนี่ย อุ้ยข้าตกรถไฟคุ้มกันข้าคุ้มกันข้าเฮ้ยม้าอันนี้คือขับได้แล้วเหรอโชค
แตกแตก
เย
อีกตัวหนึ่งอีกตัวห้นึ่งอีกตัวหนึ่ง
ยี่ห้อยี่ห้อ
เฮ้ยโดนตีโดนตีนึงโอ้โหเจ็บ
โอ้ยมันมืดเกินข้าแยกไม่ออกเลยใครเป็นใครวะ มืดมืดมืด มืด โอ้ยกระสุนต้องรีเองด้วยเหรอวะเกมนี้ในโชคมาโอ้โอ้ย
เฮ้ยตีซอมบี้ก่อนมีลีก่อนมีลีก่อนตีช่วยด้วยชี้ชี้นี่
ได้มาแล้วได้มาแล้วกลับกลับขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
โหลท่าน minigun มันยิงไม่ได้เนี่ยมันหันไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย
เฮ้ยกับตาย
ขับไปก่อนใครขับวะ
ของ
ไอ้เพื่อนไอ้ โอ้ย ไหนซอมบี้วะ
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บจะตายจะตาย
ขับขับขับไปขับไป
ขับไปขับไปก่อนโชคเอาม้ามายังเอาม้ามายังเอาไงเอาไงหลังนี้มันมืดอยู่ขับไปก่อนไหม
เดี๋ยวข้ายิงเอง
ไม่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 ไหว
ไม่ไหวว่ะเชื้อเพลิงเราเหลือเยอะไหม เหลือครึ่งถังเหลือครึ่งถัง นี่ขับไปโดนเยอะสบายเลยนะ
เนี่ยท่าน
เอายิงยิงโชว์ดิเออเปลืองเปลืองเปลืองพอแล้ว
<laughs> มาเป็นกองทัพเลย
ไหนไหน
โอ้โห
โอ้ยเบรกก่อนเบรกก่อนอย่าเพิ่งเอาไว้ยิงคุ้มกันเพื่อนไอ้ดน
โดนยิงโดนยิงโดนยิงยิงยิงหน่อยยิงหน่อยยิง
เออยิงได้แบบนี้สถานการณ์แบบนี้ยิงพี่อนุญาตให้ยิงดน ยิง
โอ้ยเจ็บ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 
ไอ้ดนลงจากอันนี้มาไม่ได้นะไอ้ดนอันนี้คือความปลอดภัยของทีมเราห้ามลงมาเลย
จะตายหมดแล้วนะ
ลูกกระสุนเหลือสิบนัด
อันนี้มันยิงเองหรือดนยิงเนี่ย
โหลท่านห้านัดท่าน
เออรู้แล้ว
อันนี้อันนี้เต็มยังอ่ะไอเชื้อเพลิง
เจอเพิ่งเต็มยังท่าน
โจเอามามาขี่ดิข้าอยากเห็นโอทาวโรสตัวเป็นๆ และพอเรามาถึงเมืองอีกครั้งนะครับก็จำได้ไหมว่ามันจะมีธนาคารซึ่งไอ้ธนาคารเนี่ยผมรู้แล้วว่ารหัสมัน drop จากอะไรก็คือเราต้องไปฆ่าซอมบี้ที่มีหมวกนะครับมันจึงจะ drop รหัสผ่านมาให้เราและเราเนี่ยก็เอารหัสนั้นไปเปิดตู้เซฟธนาคารแล้วมาดูความหิวของของแต่ละคนนะสรุปคือพวกผมหิวของกันทุกคนนั่นแหละ
นั่นมันสีนะท่านเอ้ยเอยเอ
มันใส่สี
เฮ้ยดูหลังหน่อยคนนึงเฮ้ยจะหิวของทำไมออกไป
โย
สามสี่หกห้าห้า
เฝ้าข้างนอกไป ออกไปเฝ้าข้างนอกไป คนนึงออกไปเฝ้าข้างนอก
โอ้โหเลือดแต่ละคน
ออกไปเฝ้าออกไปเฝ้าเฮ้ย
เออ
โอ้โห
สามสี่แล้วนะ
หก
หก
สามสี่
ห้าห้า
ห้าห้า
หกห้าห้า
มันอาจจะมีซอมบี้อยู่ข้างในนะข้ากลัวทุกท่านจะเป็นอันตราย ออกไปข้างนอกไปให้หมดเลยไป
น่าเชื่อถือจริงๆ กันชอบ ไรเฟิลแล้วก็มีเทอร์เลนโดนเมาเทอร์เลน
โอ้โหไม่กดอะไรนะท่าน
สมกับเป็นผู้พันมัวห้าหลอกให้ลูกทีมออกไปรอข้างนอกและเราก็ปล้นอย่างสบายใจและหลังจากปล้นเสร็จตามธรรมเนียมก็มาเจอจุด safe zone แล้วก็เอาของเอาทองคำมาขายหลังจากนั้นก็ไปปล้นเมืองกันต่อแต่รอบนี้ดันมีม้าให้ขี่แล้วก็มีปืนสุดโหดแล้วและไอ้คาวบอยดนเนี่ยก็ดันไปดูคลิป TikTok มารู้วิธีการใช้ bug ของเกมนี้
ที่ท่านข้าข้าเจออะไรไม่รู้
ไหนไหน มันคืออะไรอะ
ไอ้นะ
แนวแนวแนว
เฮ้ยกีตาร์
อ๋อนี่ไงเออเออทำเอ้ย turret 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 เอา
เฮ้ยกดได้กดได้กดได้
turret ไว้บนกีตาร์
กดได้
ทำทำไม
เราจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ครับเอามาเสร็จแล้วพี่เนี่ยพี่เอาไปวางไว้
อยู่นิ่งโดนอยู่นิ่ง
ไปไป กดจุดซัดไป เย้
เฮ้ยพูดพร้อมกัน
เย้
เยเกอร์ โอ้ย
แล้วตอนลูกสุนไปลากได้ปะ
พร้อมลั่นพร้อมลั่น
ไอ้โดนมันเป็น Terminator ไปแล้วมันมีเพิ่มปืนงอกมาจากหลังโอ้
ขอบคุณที่
โอ้ยมนุษย์สังหารโอ้เยเกอร์คนหนึ่ง
คุณไหวไหมครับ
อีกคนหนึ่งแขนขาอีกคนหนึ่งจิตใจ และหลังจากนั้นพวกผมเนี่ยก็ได้ทำการลองใช้อาวุธสังหารชิ้นใหม่เลยปรากฏว่าก็เล่นง่ายขึ้นเยอะและไปได้ไกลมากๆจนพวกผมนั้นมาเจอกับปราสาทแวมไพร์
อุ้ยประสาทประสาทพี่แท้ประสาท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 
ปราสาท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 
เฮ้ยเข้า safe zone ก่อนไหม safe zone อยู่ข้างหน้า
safe zone อยู่ข้างหน้าเราไง
อุ้ย ไม่เอาดิเฮ้ยเฮ้ยยิงยิงยิงเยเกอร์เยเกอร์
รอเช้าก่อนไหมเราเอ้ยเอ๊ะ
เข้า safe zone ก่อนงั้นอ่ะ
เครื่องจักรสังหาร
เอ๊ะผมก็ยิงได้
โอ้ What the fuck
ป้อมปืนซ้อมป้อมปืน
กระสุนป้อมปืนมันโดนหมดแล้ว
เราเช้าเราบุกเลยวะ
เออเช้าบุก เฮ้ยปวดขามันแล้วเนี่ย
หนึ่งสองไป
จำไว้ระวังหลังกันให้ดีศึกครั้งนี้เราอาจจะแพ้ก็ได้แต่จำไว้ว่าสูญเสียน้อยดีกว่าสูญเสียมากไป
ไปหลังหลังแท้หลัง
สวย น่าจะคฤหาสน์แวมไพร์ไหมเนี่ย
อุ้ยมีหมาป่าด้วยครับ
ว้ายมันไม่ใช่รูปปั้น ตายตาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮลมี ผิดแผนนิดหน่อยผมตายและตามด้วยคาวบอยเอกก็ตายนอกนั้นก็เหลือโดนเอ็กกับไอ้คาวบอยโชคแต่ก็ยังดีครับไอ้คาวบอยโชคนั้นชุบคาวบอยเอกขึ้นมาแล้วมาชุบผมอีกทีนึงส่วนไอ้ดนวิ่งไปหาของในห้องนี้มีเต็มไปด้วยหนังสือและทองคำเพิ่งสังเกตหนังสือทองคำโอ้ยเต็มไปหมดเลยเฮ้ยรวยได้เลยนะเนี่ย เฮ้ยอย่าเพิ่งชุบข้าก่อนโดนเอ็กโอ้ยโชคโชคกลับมาก่อนศพข้าอยู่นี่ไอ้โอ้โห
ไรเฟิล
โอ้ไปโชคแย่งทองผมมาอ่ะ
มันปีนได้น้อง
เฮ้ยข้างบนข้างบนมีตัวเลขอะไรไม่รู้ชั้นบนมีชั้นบนต่อ
เฮ้ย
บาเรลเจ็ค
กระสุนปะอู้อุ้ยทุกคนเข้ามาดูนี่ก่อนอู้ระเบิดอู้อู้เสบียงอู้อู้
ตัวทุกคนพร้อมยัง ไหนไหนห้องห้องไหน
เก็บ โอ้
อุ้ยมียาเต็มเลยยาเต็มเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอ้ย
หิวอะไรเฮ้ยปืนุเลื่อยคือปืนแล้วเอ้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮเลต อุ้ย
ไม่เอาแล้วหมาป่า
ผมมีของมาเซอร์ไพรส์ครับเฮีย
ไหน
อะไรครับ
หน้าปราสาทหน่อย
อุ้ย
คืออะไรยังไม่เห็นเลย
พี่เอกการได้เป็นแวมไพร์ได้
ใช่เหรอ อุ้ย
อุ้ยเออนี่ใน Murder Mystery
แวมไพร์ไนท์
Vampire Knight
โคตรกระจอก
มันไม่ของตกแต่งหรือเปล่า
เฮ้ย
เอาไปขายเอาไปขาย
เออ
อ๋อมันดูดเลือดดูดดูดแบบดูดดูดประมาณหาเปอร์เซ็นต์อะ โดนนักกล้ามตีสองที่ตาย
ไหนดูดิดาบระดับดาบแวนไพในตำนานขายดิร้อยนึง
อุ้ยร้อยหนึ่ง
ใครได้วะโอ้โห
โอ้
โอ้
ผมได้ครับทุกคนบราโว
ยใครหิวอะใครหิวอะ
เฮ้ยได้มา
บราโวบราโว
พี่แดได้
เอ้ยอะไรอะทางซ้ายอะ
เฮ้ยหน้าแวะอีกแล้วว่ะท่าน <laughs> มันคืออะไรอ่ะแวะไหมทรงมันเหมือนเหมืองขุดน้ำมันกลางทะเลทรายมากนะซาอุ
สไลเดอร์อะ
โลท่านมาเก็บทองหน่อยใครกระเป๋าว่างน่ะ
เฮ้ยมีทองเหรอนี่
ไม่ว่างอะ
มีท่ามีสองอัน
ของข้าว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 
ไปเช้าแล้วเช้าแล้ว
มีท่าน ท่านเต็มเลยท่าน
เช้าเร็ว
ไหน วิ
อ๋อ
เนี่ย
ทอง
มันเป็นโรงทานเหรอ
ท่านสามสี่อัน
วิทานอ๋อเหมืองเหมืองเหมืองแร่เหมืองแร่เหมืองแร่
เต็มแล้วของเต็มแล้วอะ
ตรงนี้มันเปิดได้ไหมอ่ะ
นี่แหละครับจุดเริ่มต้นตรงนี้มันเปิดได้ไหมทำให้ผมสงสัยเหมือนกันเว้ยเพราะเกมนี้มันมีไดนาไมต์ซึ่งพวกผมก็หาวิธีจุดไม่เป็นก็เลยทดลองหาวิธีจุดต่างๆจนปรากฏว่ามันก็ระเบิดขึ้นมาจริงๆแต่ไม่รู้ว่าจุดยังไงอยู่ดี
เฮ้ยมันจุดเองมันจุดเองมันจุดเอง
อย่ารอ
ฮะจุดเองคืออะไร
เอ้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 ตุ้ม
เอกพี่เด่นมาอีกปะ
อ๋อเนี่ยกูรู้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวมีคนจะ
ฮะ
กูรู้แล้วคบเพิ่งอ่ะเนี่ยคบ
ทำลาย
ฮะ
เพิ่งอ่ะเนี่ย
เขาเพิ่งอะไร
คบเพิ่งอ่ะจุดคบเพิ่งอ่ะคบเพิ่งจุดไงเดี๋ยว
มามาเอก
นี่นี่
มันมีมันมี
มามา
นี่
ทีระเบิดเหมืองเว้ยมันมีทีระเบิดเหมือง
ลองระเบิด เออ
ไปดูดินักวิทยาศาสตร์น้อย
คนที่เล่นเป็นเขาอาจกำลังจะว่าเราโง่อยู่ก็ได้นะเว้ยทำตัวดีๆดิ
เออ ในในตรงไหน
มันบ้าหรือเปล่าว่าจะเปิดได้จริงเหรอวะ
นี่นี่ตรงไม้เนี่ยตรงไม้
เกมมันไม่ได้บอกอะไรเลยนะ
ไหน ไหนอะ
เอกตรงนี้เอกตรงนี้ตรงนี้
นี่นี่
จุดยังไงอะเมื่อกี้คลิกซ้ายเฉยแล้วมันระเบิดอะ
อันนี้อยู่กับรายการ
ใช่ไงวะ
อีกไหมอีกถอยอีกถอยอีกถอย
อ่ะลองดูดิ ใช่ว่าโมโลทอฟจะระเบิดวะ
ใช่ไงวะเอกทำไงวะ
มันโดนอันนี้เปล่าไอ้อะไรวะหลอดไฟอะ
เนี่ยคบเพิ่งมา
คบเพลิงอะ คบเพลิงแน่ๆเลย
คบเพลิง ใช่เหรอวะ
จริง
การจะจุดอันนี้ต้องใช้คบเพลิงเนี่ยนะ หลายขั้นตอนยังวะไอ้โดนคิดว่าไงพวกนี้มันจะจุดไดนาไมต์โดยคบเพลิง
เออ มันคือกระโพกไอ้โชว์เอานี้ไปถูก็ไม่
ได้ได้
มันคือกระโพกอะไรสงสารคนภาคกลางหน่อยครับคุณ
โอ
กระโพกมันคืออะไร
้
ประทัดประทัดครับประทัด
เออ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 เอา ถ้าจุดได้จริงๆอ่ะเอาจะจุดได้ไหม
เดี๋ยวลองดูดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยได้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 
เฮ้ยเฮ้ย ปุ้ม
บุ้มบุ้ม โอ้โหไม่มีอะไรเลย
โอ้ย ไม่มีอะไรโชว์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 
โอ้โซ่โซ่
ออกเดินทางกันต่อและก็จะไม่แวะอะไรเด็ดขาดแล้วเพราะว่าของพวกผมเยอะมากจะแวะแค่สถานที่แปลกๆก็พอ
อีแท็กมันอะ
อีแท็กคืออะไรไอ้ดน มันพูดภาษาอีสานในคลิปพี่เนี่ย
ไถครับ
อีแท็กคืออะไรดน
รถไถ
เย้มันรู้ได้ไงวะโอ้ยฟาร์มทำอะไรเนี่ย
การมาได้ไม้ตัวนึง ทำไมม้าเลือดแดงวะ
ขอขอขอ
ฮะ
โอ้ม้าตาย <laughs> โอ้โหใครยิงวะ
ถ้าตาย
ตรงนี้คืออะไรอะไม่มีอะไรเหรอ
ไม่มีอะไรเลย
โอ้ใครยิงม้า
เฮ้ย
เอาละมาถึงตรงนี้ก็คงจะต้องขอบอกว่าการเดินทางของแก๊งคาวบอยแก๊งนี้ใกล้จะถึงที่สิ้นสุดแล้วเพราะเรานั้นเดินทางกันมาไกลมาก
เฮ้ยไงแบงเอ็นเกม
แขน
ทำไมมันยิงเราอ่ะ
ทำไมมันยิงเราอ่ะ
เอาทำไมมันยิงเราอ่ะ
เฮ้ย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 
เอาลงลงลง เฮ้ยฉันลงมาทำไม
ตายหมด
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเป็นรังโจร
นี่มันรังไอ้นี่
โอ้โน บังคับกันตายกันหรือ โอ้ตายหมด
แล้วข้างหน้ามันไปต่อได้ปะ
โอ้แล้วสุดท้ายมันเป็นรังโจรเหรอเราต้องสู้ปะแล้วค่อยชนะ
เออ
เออ
คือคือเราตายอย่างนี้เลยเหรอ
เอ มันมาหลอกเรามาตาย
นับว่าเป็นการเดินทางที่เศร้าจริงครับผมต้องมาเห็นเหล่ามิตรสหายคาวบอยของผมต้องตายก่อนที่จะได้เห็นฉากจบเกมด้วยซ้ำแต่ปาฏิหาริย์ก็ได้เกิดขึ้นและทุกคนนั้นมองไม่ทันอย่างแน่นอนเพราะไอ้คาวบอยโชคเนี่ยมันแอบกระโดดลงรถไฟก่อนใครเลยนี่ก็จะเป็นภาพหน้าจอของไอ้โชคนะครับว่ามันแอบกระโดดลงรถไฟตอนไหนและมันก็เก็บยกกองทัพเลยมันฆ่าได้ทุกตัวเลยแล้วก็มาไล่ชุบพวกผมทำให้พวกผมนั้นรอดทุกคน โชคหนึ่งวีร้อยโชคมันเก็บหมดลังได้ไงวะ
จริงไหมโชค เฮ้ยโหดจังอะ
อะไรอ่ะพระเอกเลยอ่ะ
พระเอกเก่งแต่ปกปิดพลัง
เฮ้ย ตาย
เอกนี่หว่าข้างหน้า
เฮ้ย เออเนาะว่าเกิดไงยังวะ
พระเอกเก่งแต่ปกปิดพลังไอ้โชคมันฆ่าหมดแบบ
ทำไมสะพานมันล้มลงเหรอนี่ไงอ่ะอันนี้ปะ
คืออะไรวะ ได้รับเหรียญตาแล้ว
นี่ไงชนะแล้ว
อันนี้ชนะเหรอ
เป็นหมื่นเค
เฮ้ยเดี๋ยวลองขี่รถไฟพุ่งไหมขี่รถไฟ
สะพานจะลงมาปะ บอกว่าทุกคนขึ้นรถไฟกันเถอะ
ไม่ไม่ไม่
เออมายิงช่วยกันได้ไหมมันเกิดเรื่อยๆเลยว่ะ
นะ
เฮ้ยใช่เหรอ
เออมาแกะเกิดสามตัว
อ๋อเราต้องยื้อไปเรื่อยแล้วมากดสะพานรัวๆเว้ยเข้าใจละเข้าใจละเข้าใจละ
โอ้โห รีบแล้วว่ะ
ได้สะพานกำลังลงมา
ต้องไปไงวะ
เอกโดนเอกเอกโดน
มันให้เราวิ่งไปได้ไหม
ไม่ต้องห่วงครับเฮียใครจะมาคนนี้นี่เธอเล่นไงเนี่ยลูกกระสุนเต็มแล้วเนี่ย
ไปสะพานลงมาแล้ว
สี่สิบวิ
สะพาน
สี่สิบวิ
สี่สิบวิ
ลงมา
เฮ้ย
ไว้ถือปืนไว้ถือปืนไว้
เอ้ย ถือปืนไว้คืออะไรมันมีอีกเหรอ
อ่ะ cover
เผื่อมีไง
นี้เดี๋ยวมันมี
ก็โชว์มันลุยอย่างเยอะจังวะ
ไม่รู้อ่ะ
ตรงเนี่ยข้างบนเนี่ยน่าจะปลอดภัยเว้ยขึ้นมาได้เว้ยมันมีบังเกอร์ไป สามสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
ลง
โอ้
อ้าวเอ้ยเอาชนะเลย
คือชนะเหรอ ยู เอสเค
โอ้ my god โอ
โอ้เด้อ
้ กี่ชั่วโมงวะ โอ้
Bravo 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 อโหลอโหลอโหลมารับคนเข้าแก๊งแมวบวมอีอีครับผมสมัครตอนนี้เพียงเดือนละห้าสิบบาทเท่านั้นสมชายกดเครื่องคิดเลขหน่อยดิมันตกวันละเท่าไหร่วะ
ตกวันละหนึ่งบาทหกสิบสตางค์เองครับพี่แท้ ทำหนึ่งล้านวันเท่ากับพี่จะได้หนึ่งล้านบาทมูฮ่าฮ่าฮ่า
หนึ่งล้านวันหนึ่งล้านบาทมัน สองพัน ปีนะสมชาย
แล้วไอ้สองคนนี้มันจะใช้เพลงอินเดียชวนคนเข้าแก๊งทำเพื่อไร
झूम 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 गाऊं मैं।